ทำไมครูนูถึงตัดสินใจขึ้นมาทำงานบนออนไลน์และเลือก RichestGrows นะคะ สิ่งแรกเลยที่ครูนูเห็นบนออนไลน์วันนี้นะคะ ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่ มาแรงมาเร็วและเป็นโลกอนาคตที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนร่ำรวยสำเร็จในทุกด้านนะคะ ครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นความเป็นไปได้ทุกอย่างเห็นความมั่งคั่งนะคะ บนโลกออนไลน์ และเชื่อว่าออนไลน์สามารถนำครูนูนะคะ ไปสู่เป้าหมายความฝันที่ครูนูต้องการค่ะ และสิ่งที่สองที่ครูนูเลือก RichestGrows เพราะครูนูเห็นถึงความมั่งคั่งทุกอย่างบน RichestGrows นะคะ เพราะว่าเป็นระบบการขายออนไลน์ที่แบบอัจฉริยะมากๆนะคะ ซึ่ง เป็นระบบที่ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนนะคะ เห็นช่องทางการหารายได้นะคะ และก็เห็นอาชีพที่มั่นคงสามารถทำให้ครูนูนะคะ ได้ใช้ได้กินสินค้าที่มีคุณภาพ และส่งต่อสินค้าดีๆ ออกไปสู่ผู้คนและยังส่งต่อความมั่นคง อาชีพที่มั่นคงให้กับผู้คนได้ด้วยค่ะ นี่แหละเลยทำให้ครูเลือก RichestGrows นะคะ ซึ่งครูเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนกำลังต้องการระบบ RichestGrows อยู่นะคะ ระบบอัจฉริยะแบบนี้นะคะ และสิ่งที่ 3 ที่ครูนูเห็นในตัวเจ้าของแบรนด์นะคะ หรือว่าครูรุ้งนั่นเองนะคะ ครูนูรักและศรัทธาในตัวครูรุ้งนะคะ เราเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ มีแต่ความ perfect อยู่ข้างในนะคะ และเป็นคนที่สวยรวยเก่งและคือเป็นต้นแบบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตให้กับเราและผู้คนอีกมากมายค่ะ นี่แหละเลยทำให้เราได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์ริชเชสและได้เข้ามาอยู่กับแบรนด์ นี้ทำให้เราอบอุ่นเราได้รับความรักความเมตตาและคือเหมือนกับว่าได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ และสิ่งที่4นะคะที่ครูนูเห็นในตัวผู้นำของครูนูก็คือแม่ทีมของครูนูโค้ชโอนั่นเองนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราก็รักและศรัทธาในตัวโค้ชโอโค้ชโอเป็นคนมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตลอดเวลาส่งต่อความรู้ส่งต่อทุกความสำเร็จให้กับหุ้นส่วนทุกคนแบบไม่มีกักเลยค่ะ และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ และสิ่งที่ 5 เลยนะคะ เราเห็นอะไรในตัวของเราเองนะคะ เพราะวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นอะไรในตัวของเราเลย เราไม่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้เลย ครูนูก็เห็นว่าตัวเองเป็นคนนักลงมือทำพัฒนาเรียนรู้นะคะ และก็เป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงนะคะ และเชื่อว่าเราสามารถส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งต่อความรู้ ส่งต่อความสำเร็จ ส่งต่ออาชีพที่มั่นคงนะคะ ส่งต่อระบบอัจฉริยะ RichestGrows นี้สู่ผู้คนได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ